Yeah.
เหมือนหนูแหละ
จริงจังหนู
โอเคตอนนี้ก็เราก็อยู่ใบหยกสองนะครับ นี่ก็คือใบหยกสองข้างบน ข้างบนนู่น ตลาดเช้านะประตูน้ำนะครับ อันนี้ก็ ตอนเย็นๆแล้วนะ นี่ก็ตลาดวันอาทิตย์นะครับ ตลาดเช้า มีทั้งวันนะครับผม ก็ เสื้อผ้า ของก็เริ่มเยอะขึ้นแล้วนะ พวกกระเป๋าเอ่ย รองเท้าเอ่ยมีเยอะนะ เสื้อสวยนะ เนี่ย <laughs> เป็นไงบ้างใครดีวะ โอเคตอนนี้ก็อยู่ที่ซอยนรกแล้วนะครับ กำลังเข้าไปซอยนรก คนเยอะอยู่ อันนี้ เดินต่อไม่ได้นะคนเยอะ
เขาไม่ส่งเหรอ พ่อค้าอย่างนั้น
คน
โลละร้อยแปดสิบ โลละร้อยแปดสิบ เออ
ทุกเดือน
เส้นสองยี่สิบบาท เออไม่ถามเขาละ
ทำไม วันนี้วันอาทิตย์นะครับคนเยอะ
小姑娘买裤子吗？
นี่ก็ตอนเย็นแล้วนะครับ
บอกจะมึงมึงคนบอกเอาเสีย
นี่ก็ซอยเฟิร์สนะครับผม อยู่ตลาดนะครับ คนเยอะมากวันนี้ครับ
เออไม่ได้เอามาเออก็เอาแต่
ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดประตูน้ำนะครับตลาดเสื้อผ้า เสื้อผ้าผู้หญิงผู้ชาย
ไอ้
นี่อยู่ข้างๆซิตี้นะครับ
ให้แล้วก็ไม่เอาอีกหรอก รู้แล้ว
ไปแล้ว ไอ้ไม้
ตอนนี้ก็ถึงข้างๆซิตี้นะครับเขาเรียกว่าข้างๆซิตี้ ก็เสื้อก็เสื้อผ้าเยอะนะครับ ฝั่งนี้ก็กรุงทองนะครับ ฝั่งตรงโน้นก็ แพลทินัมนะ กระเป๋าเสื้อผ้าเสื้อคู่นี้ก็มีเยอะ เยอะพอสมควรนะเยอะมากๆก็ใครอยากมาก็มาได้นะครับตลาดประตูน้ำนะครับ วันอาทิตย์วันนี้ครับ
ใส่ยาวขนาดนั้นไม่ได้
นี่เราก็มาถึงข้างในแล้วนะ ตลาดข้างใน ซอยเล็กๆนะเข้ามา ข้างในก็ไปได้นะ แล้วเราเดินฝั่งนี้ก่อน นี่ก็เราจะถึงซอยเฟิร์สแล้วนะเดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เดินไปเรื่อย ตลาดก็เริ่มปิดหมดแล้วนะครับ เรามานั่นแหละ สายแล้วนะ งานข้างปิดหมดเลย ก็คลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะลงให้เรื่อยๆนะครับฝากติดตามด้วยนะครับผม